ผู้ที่รู้จักคนอื่น เรียกว่าคนฉลาด แต่ผู้ที่รู้จักตัวเอง เรียกว่าคนมีสติค่ะ หลายๆ คนนะคะ อาจจะใช้ชีวิตอยู่กับใส่ใจเรื่องของคนอื่นค่ะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยคนสำเร็จทุกคนเขาเอาเวลานั้นมาใส่ใจตัวเองค่ะ เขาเอาเวลาที่เขามีหลังจากการที่เขาทำงานแล้ว มานับดูค่ะว่า วันนี้เขาสำเร็จอะไรไปบ้าง วันนี้เขาทำอะไรไปบ้าง เขาไม่ได้เอาเวลาไปจับผิดคนอื่นนะคะ ว่าคนนั้นคนนี้เป็นยังไง แต่เขาจะคอยจับผิดตัวเองค่ะว่า วันนี้สิ่งที่ทำลงไปมีอะไรบ้างที่ไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของเขาค่ะ ไม่มีคนสำเร็จคนไหนนะคะ ที่เขาเสียเวลาไปกับการยุ่งเรื่องชาวบ้านค่ะ แต่เขาจะเอาเวลาที่มีค่าไปยุ่งเรื่องของตัวเอง ไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทำตัวเองให้เก่งมากขึ้น ดูแลอาหารการกิน ดูแลร่างกาย และดูแลธุรกิจของเขาค่ะ หรือแม้กระทั่งบางคนที่เป็นพนักงานประจำแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ก็เอาเวลานั้นไปพัฒนาความรู้ เปลี่ยนแปลงตัวเองทำให้ตัวเองมีทักษะมีความสามารถที่มากขึ้นค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่าชีวิตของคุณอยู่ที่เดิมอยู่ ลองเปลี่ยนดูนะคะ เอาเวลาที่มีค่ามาใส่ใจและพัฒนาตัวเองดีกว่าค่ะ ครูวีส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ด้วยรักค่ะ